สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ดวงความรักของคุณนะคะ คนโสด 16-22 สิงหานี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ 8ถ้วยนะคะ เดวิลค่ะ The Sun ค่ะ 4ดาบนะคะ และ 8 ดาบ คือคนโสดคุณอาจจะเพิ่งหันหลังออกจากความสัมพันธ์จากความสัมพันธ์เก่าๆคุณมานะคะ อาจจะเพิ่งเมื่อไม่นานมานี้ บางคนก็อาจจะสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่เหมือนคุณยังไม่สามารถลืมคนคนนั้นได้อะค่ะ จริงๆแล้วคุณน่ะมีคนเข้ามาเฟิร์สคุณนะ มีคนเข้ามาแบบ มอบสัมพันธไมตรีที่ดีกับคุณนะคะ แต่คุณน่าจะยังนิ่งใส่เขาอะค่ะนะคะ คนคนนี้มีพลังงานอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ นะคะ เป็นคนที่ดูเด็กดูน่ารักนะคะ แล้วก็ดูนิ่งดูสุขุม ดูเป็นคนแบบมีเหตุผลน่ะ อายุอาจจะน้อย หรือหน้าตาอาจจะเด็กบุคลิกภาพอาจจะดูเด็กก็ได้ นะคะ แต่เขาเป็นคนดูอบอุ่นนะ ดูเป็นคนนิ่ง ดูเป็นคนแบบสุขุมอะค่ะ อยากให้คุณลองเปิดใจดูนะ เพราะตอนนี้เหมือนคุณกำลังปิดใจอยู่หรือเปล่าคะ เหมือนคุณอยากอยู่กับตัวเอง เหมือนคุณยังลืมคนเก่าๆของคุณไม่ได้ เหมือนคุณยังไม่สามารถที่จะแบบตัดจบหรือลืมคนคนนั้นได้อะค่ะ นะคะ คุณก็เลยอาจจะปิดใจแล้วคุณก็อาจจะเงียบกับเขานะคะ แล้วก็บล็อกตัวเองปิดอยู่ใน8ดาบเนี่ย 4ดาบ 8ดาบ นะคะ ก็จะบอกว่า ความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ คุณมีพลังงานของคนรักใหม่ๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะ แล้วคนคนนี้จะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นขั้นถึง The Sun ได้ เป็นความรักที่มีความสุขสมหวังได้ แต่ในบางคนต้องบอกว่าในบางคนนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณหันหลังจากความสัมพันธ์นี้ล่ะค่ะ นะคะ ที่คุณเดินจากกันมาแล้วเนี่ย แล้วเขายังลืมคุณไม่ได้ ที่คุณยังผูกพันกันอยู่เนี่ย ยังหลงไหลคลั่งไคล้กันอยู่เนี่ยค่ะ เขาอาจจะกลับมาได้คนคนนี้ นะคะ อาจจะกลับมาขอโอกาสในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ สำหรับคนโสดวันศุกร์นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ คนมีคู่ค่ะวันศุกร์ มาดูกันนะคะ คนมีคู่ความสัมพันธ์คนของคุณนะคะ ความรักในสัปดาห์นี้ 16-22 สิงหาเป็นไงบ้างนะคะ ใบแรกค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ ใบต่อมา เดวิลค่ะ ต่อมา 5ถ้วยนะคะ 2ดาบค่ะ 7ไม้เท้านะคะ ใต้สำรับเป็น คิงถือดาบนะคะ คนมีคู่วันศุกร์เหมือนคุณกำลังตัดสินใจนะคะ อะไรอยู่บางอย่างในความสัมพันธ์นี้ เหมือนคุณยังสับสนลังเล คุณอาจจะกำลังเจอกับความทุกข์ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ตอนนี้ความรู้สึกของคุณกับเขาเนี่ยเหมือนมันหมดความหวานกันไปแล้วอะค่ะ มันมีแต่ความขมขื่น มันมีแต่ความเครียด มันเป็นความรักผสมกับความทุกข์นะคะ มันเป็นบ่วงพันธนาการที่แบบอยากจะตัด อยากจะจบ แต่ก็จบไม่ได้นะคะ คุณก็ตอนนี้พยายามที่จะแบบ อยากจะออกมาจาก 7ไม้เท้าเนี่ย อยากที่จะหลุดจากพันธนาการ อยากจะหลุดพ้นจากความ ปัญหาตรงนี้จากความทุกข์ตรงนี้จังเลยนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณกับเขามีความแตกต่างกันในเรื่องของความคิดมุมมองทัศนคติ บางคนอายุอาจจะต่างกันด้วย นะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าตอนนี้เป็นช่วงระยะเวลาสับสนลังเลมากๆเลยในความสัมพันธ์ ไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ แต่มันมีความทุกข์อยู่ตรงนั้น คนมีคู่อาทิตย์นี้มันอาจจะเป็นช่วงสัปดาห์ที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์แบบดาวๆนิดนึงนะคะ พอคุณกับเขาให้ระวังเรื่องคำพูดกันมากๆ อาจจะมีการปะทะคารมกันได้ นะคะ หรืออาจจะมีการทำอะไรที่ไม่เข้าใจกันได้ ให้ระวังมากๆนะคะ แล้วก็ พยายามนะคะ เอาใจให้ปล่อยวางให้ได้ มีสติให้ได้นะคะ เหมือนคุณตอนนี้คุณกำลังทุกข์หนักเลย นะคะ คุณกำลังเครียด นะ แล้วก็กำลังที่จะแบบตัดสินใจหาทางออกให้กับชีวิตตัวเองอยู่ ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ แล้วก็ใช้สติ อย่าใช้อารมณ์นะคะ คนมีคู่นะ ค่อยๆพูด ค่อยๆจากันนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ต่อมา เรามาดูไม่ชัดเจนนะคะ คนวันศุกร์นะคะ สถานะไม่ชัดเจนนะ รายสัปดาห์นี้ดวงความรักคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ 16-22 นะ 1ถ้วยค่ะ เด็กถือดาบนะคะ The Fool ค่ะ 1เหรียญค่ะ The Empress ดีนะ อ้าว แต่ทำไม มีความรู้สึกผิดหวังอยู่อะ <laughs> คือคนสถานะไม่ชัดเจนจริงๆแล้วคุณกับเขาเนี่ย กับคนที่คุณรักเนี่ย นะคะ จริงๆแล้วคุณก็น่าจะมีความรัก มีความรู้สึกดีๆ มีความมั่นคงกันอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ แต่เพียงแค่ว่า ความไม่ชัดเจนอะ บางคนเป็นคู่ชีวิตกันแล้ว บางคนอยู่กินด้วยกันแล้ว แต่อาจจะยังไม่ได้แต่งงานแต่งการ หรือยังไม่ได้เป็นที่เปิดเผย ยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับของใครต่อใครนะคะ แต่ความสัมพันธ์ของคุณแน่นอนมี คอมมิตเมนต์กันแล้ว เป็น The Empress นะคะ บางคนเป็นภรรยาสามีกันแล้ว เนาะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นกึ่งแบบ กึ่งมีคู่ กึ่งโสดอะค่ะ นะคะ บางทีคนคนนั้นของคุณก็ดูเหมือนไม่ให้สถานะอะไรกับคุณเลย ทั้งๆที่คุณกับเขาก็เป็นเหมือนเป็นคู่ชีวิตกันแล้วอะค่ะ เป็นสามีเป็นภรรยาเป็นแฟนกันแล้ว นะคะ แต่บางทีเขาก็ดูแบบทำตัวเหมือนเป็นอิสระ ยังคงแบบเป็นคนที่ไขว่คว้าหาความสุขให้กับตัวเองอยู่ร่ำไป นะคะ อาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะหยุดอยู่ที่คุณ มันเลยทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจอยู่ลึกๆ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะคุณไม่สามารถที่จะตัดเขาออกไปจากชีวิตได้อะค่ะ แต่ถามว่าเขาคนนั้นจริงๆแล้วเขารักคุณไหม เขารักคุณมากนะ เขารักแล้วเขาก็มั่นคงกับคุณ แล้วเขาก็จริงใจ แต่เพียงแค่ว่า เขายังเป็นคนที่รักความสุขส่วนตัว เขายังคงต้องการที่จะหาความสุขให้กับตัวเองอยู่ นะคะ แต่ถามว่าเขารักคุณไหม เขารัก แล้วเขาก็ยังยกให้คุณเป็นที่หนึ่งในใจเขา แต่เพียงแค่ว่าความสัมพันธ์ตอนเนี้ย คนคนนี้หรือคุณก็ได้ อาจจะมีความเป็นเด็กค่อนข้างมากนะคะ เป็นเด็กที่ดื้อ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบอายุเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่มีความเหมือนเด็กอะค่ะ มีวุฒิภาวะน้อย การคิด การกระทำ การตัดสินใจ เขาก็เลยแบบ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ นะคะ อาทิตย์นี้มันเป็นสัปดาห์นี้มันเป็นช่วงเวลาที่ คุณอาจจะต้องแบบลุกขึ้นมาเข้มแข็ง แล้วก็พยายามแบบ เห็นคุณค่าตัวเองมากๆอะค่ะ อยู่กับตัวเองมากๆ มีความสุขกับตัวเองมากๆ เพราะคนคนนี้ที่คุณคบคุณคุยอยู่อะ เขาก็ยังคงเป็นเด็กดื้อ เป็นคนที่ไม่มีวุฒิภาวะ ยังคงต้องการเป็นอิสระอยู่นั่นแหละค่ะ แต่เขาก็ยังคงมีความรัก มีความมั่นคงให้กับคุณนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ไม่ชัดเจนวันศุกร์ นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังฝาก Subscribe ไลค์แชร์ด้วย สวัสดีค่ะ